วางการ์ดกับดักพูด
หยิบการ์ดให้หน่อยครับ
พูดกับพี่พูดกับพี่
อ่าหยิบการ์ดให้หน่อย
การ์ดกับดัก
เป็น อี พี ที่โคตรประหลาดเลยอะ
เราเตรียมกันมาแล้ว
ความเนียนไม่มีเหลืออยู่เลยตอนนี้เราจะพูดว่า Muffin Time ยาวๆ Muffin Time เหลือใคร ยังอยู่อีกเหรอ
ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
พี่นี่เขาไม่เอาการ์ดอยู่แล้วเขามีเยอะ
อ้าวนี่คือหยุดไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ High School อยู่กับกีตาร์ High School ค่ะ
บัตร High School ครับ
ยินดีสคูลครับนะแล้ววันนี้เราก็มีแขกรับเชิญโอ้โหวันนี้แบบชายล้วนอีกแล้วนะพี่ใหญ่เราก็เลยดูหน้าหมองๆอย่างเงี้ย <laughs> ทำไมเราต้องเปิดรายการด้วยการที่แซวพี่บัตรทุก อี พี สังเกตป่ะเหมือนมันเป็นภาพจำเนาะ
กูนั่งตัวนี้ตลอดไป รอสักวันหนึ่ง
แขกรับเชิญเป็นใครกันบ้างครับมาฝั่งนี้ก่อนเลย
สวัสดีครับโอมโอมวรากรครับ
สวัสดีครับผมดี้ครับจากสามชาพาเทคครับ
สวัสดีครับพี่ครับชายกลางครับ
วันนี้เหมือนเหมือนรวมตัวคนที่ยังไม่เคยชนะ
ไม่แต่ครั้งที่แล้วผมชนะนะ
เพื่อนจำได้เลย
เคยมามาฟิตแล้วชนะเหรอ
ใช่ครับ
อี พี ไหนเอาพี่ต้องพูดเลข อี พี ให้ถูก
อี พี สอง
สองเรายังกระโดด
เขาถ่ายเป็นร้อย อี พี แล้วเนี่ย
จำไม่ได้อะ
อ่าแสดงว่ายังไม่มี
เอางี้ดีกว่าผมเชื่อว่าพี่ชนะแล้วกันแต่มันแค่ไม่น่าจดจำมันก็เลยจำไม่ได้
สนใจเข้าร่วมวงเดิมพันกับพวกพี่ๆไหม
คนแพ้ต้องซื้อบ้านกับคอนโดให้คนชนะ
เอางี้ดีกว่าคนชนะสั่งให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้อย่างหนึ่ง
แต่น้องเสนอว่าอยากให้เชื่อมเราไม่อยากให้เราอยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่อยากให้เราเล่นกันเองอย่างครั้งที่เราเล่นกันสามคนไงเราเชื่อมกับน้องๆไหมสองคนชนะชนะถือว่าโดนทำโทษก็โดนทำโทษด้วยกันถ้าชนะรอดก็รอดคู่อีก
งั้นก็จับเป็นคู่มีสามคู่นี่เหรอ
น้อยออกคู่เดียวกัน
คู่กัน
คู่กับ
อ่ะน้อยออก
ใช่
อ่ะพี่ออกมาแล้วไปฉุบกัน
อ่ะโอเค
โอเค
เฮ้ย
จับมือครับบัดดี้โอเค
คู่กับแชมป์เก่าอ่ะหวังพึ่งได้ครับ
เมื่อกี้เพิ่งไอ้นี่เขาไปตอนนี้บอกแชมป์เก่าแล้ว
ได้ตอนนั้นพี่ดีโคตรเท่เลย
คือในเกมอะต่างคนต่างเล่นเพียงแต่ว่า
ช่วยกัน
จบชนะเออ
เออเราจะมีช่วยกันเพื่อที่มันจะได้ tag team การ์ดช่วยกันได้โอเคครับงั้นไปฟังกติกากันเลยครับโดยกติกาของเกมนี้นะครับการ์ดจะมีอยู่สามรูปแบบด้วยกันอย่างแรกสีฟ้านะครับก็คือการ์ด action สีเขียวนะครับคือการ์ดเคาน์เตอร์และสีแดงคือการ์ดกับดักในแต่ละ turn นะครับเราสามารถทำ action ได้สองอย่างด้วยกันอย่างแรกเลยก็คือถ้าเราไม่ต้องการใช้การ์ดใดๆก็สามารถจั่วได้หนึ่งใบแต่ก่อนหน้านั้นครับเราสามารถที่จะวางการ์ดกับดักไว้ที่หน้าของตัวเองได้โดยที่จะไม่มีใครนอกจากเราที่สามารถรู้ได้ว่ากับดักนี้คืออะไรจนกว่ามันจะทำงานอย่างที่สองครับการ์ด action ครับผู้เล่นที่ใช้การ์ด action สามารถที่จะเลือกใช้ใบ action ได้หนึ่งครั้งใน turn ของตัวเองเท่านั้นนะแล้วก็สามารถที่จะให้ทุกคนหรือใครก็แล้วแต่ตามคุณสมบัติของการ์ด action ใบนั้นนั่นเองครับอย่างที่สามครับคือการ์ดเคาน์เตอร์สามารถที่จะเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ ถึงแม้จะไม่ใช่เป็น turn ของเราก็ตาม เป็นการเคาน์เตอร์ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งการ์ดแต่ละใบครับจะระบุสิ่งที่สามารถทำได้เอาไว้อยู่แล้วในนั้น หรือถ้าหากว่าเราวางการ์ดกับดักเสร็จแล้วเราไม่ต้องการใช้ action ใดๆ เราสามารถเลือกที่จะจั่วการ์ดจากกองกลางครับหนึ่งใบ แล้วก็ข้ามไปที่ผู้เล่นคนถัดไปได้เลย เกมนี้จะจบครับก็ต่อเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งครับสามารถที่จะเก็บการ์ดทั้งหมดได้ถึงสิบใบ เมื่อถึงสิบใบแล้วเราจะต้องพูดคำว่า Muffin Time ก่อนนะหลังจากนั้นนะครับถ้าหากว่าในหนึ่งรอบ turn วนมาแล้วไม่มีใครสามารถจบเกมแล้วชนะได้ และวนมาถึงเราและเรายังคงมีการ์ดครบสิบใบ เราจะกลายเป็นผู้ชนะทันทีครับ
หนูเริ่มค่ะ วางการ์ดกับดักจั่วการ์ดหนึ่งใบค่ะ
จั่วครับ
ไม่วางกับดักกับดกอะไรก่อนเลยเหรอ
ไม่มี
จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วจบ
แป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้พี่บันหันไปบอกพี่ดีว่า โอ้โห ไม่วางกับดงกับดักอะไรก่อนเลยเหรอ มันคือการประชดประชันไหมคะ
ใช่ครับ
กับดักเพิ่งจะวางเมื่อกี้เลยค่ะ ใหม่มากร้อนเลยเนี่ย ชื่อกับดักว่าอะไรบัดดี้อ่านไปสิ
ประชดเก่ง
เสียงสองด้วยประชดเก่งนะเสียงสองด้วย
ถ้าผู้เล่นคนอื่นประชดประชัน ขโมยการ์ดของเขาสามใบครับ
ทำอะไรนะ
ขโมยการ์ดสามใบค่ะ
เล่นตามใหม่เลยได้ไหม สามใบเนี่ยเป็นการ์ด combo เลยนะ ยิ่งกว่าเอ็กโซเดียอีก
โอ้เอ็กโซเดีย
คือใช้กับตัวเองอยู่แล้ว ไม่ เราเล่นตามใหม่เลยแพ้ละ
ต่อไปตา
จั่วผ่านครับ
จั่วจบ turn ครับ
วางการ์ดกับดักค่ะ ใช้การ์ด action ชื่อว่าโลกแตกค่ะ ใน turn ถัดไปของคุณผู้เล่นที่มีการ์ดในมือน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะ หากมีผู้เล่นที่เสมอกันให้ลองใหม่ turn หน้า
รู้ไหมว่าทำไมเขาเชียร์เขามีใบเดียว
action ครับ ภูมิแพ้แมว
ไม่เลี้ยง
เอาไม่เลี้ยงเหรอ
เอาใช้ไปแล้ว
เลี้ยงวะเลี้ยงวะ
ไม่เลี้ยงอันนี้อันนี้อันนี้มีแน่นอนอ่ะ action ครับเฮ้ยเธอเป็นนางฟ้าเหรอ ขโมยการ์ดจากผู้เล่นผู้หญิงหนึ่งใบทุกคน ซึ่งมีคนเดียว
ไม่อย่างนั้นให้เพื่อนดูได้เลย
มีอะไรดีๆก็บอกมา
พี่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 บัสไปนั่งนู่นไหมไปนั่งกับคู่ตัวเองไหม
อย่าลืมนะว่าใน turn ถัดไปของต้าใครน้อยสุดชนะค่ะ
วางการ์ดกับดักก่อน การ์ด action ครับ เลือกผู้เล่นหนึ่งคนครับ ให้ขโมยการ์ดของคุณหนึ่งใบขึ้นมือครับกีตาร์เอาไป
ทำอะไรครับ เอาให้การ์ดน้อยทำให้เขาการ์ดเพิ่ม
ต้องเหลือศูนย์
ใช้การ์ด action ครับ ฉันเป็นคนเหงา ผู้เล่นทุกคนที่ไม่มีแฟนจั่วการ์ดสองใบ
อ้าวไม่มีแฟน
เอา
โอ้ยจั่วสองจั่วสอง
วะ
เฮ้ยเขาไฮไฟกันแล้ว
การ์ดกำลังทำงานค่ะ high five หากคุณ high five กับผู้เล่นคนอื่นได้สำเร็จเขาต้องทิ้งการ์ดห้าใบค่ะห้าใบ
อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่การ์ดกับดักไม่ได้มีไว้แกล้งคนอื่น มีไว้แก้ตัวเอง
ห้าใบ
ขอใช้การ์ด action ครับ ชื่อว่านักเรียนทั้งหมดตรงเป็นมินิเกมครับ ผู้เล่นทุกคนรวมทั้งคุณยืนขึ้น ผู้เล่นที่ยืนคนสุดท้ายทิ้งการ์ดสามใบหนึ่งสองสาม เงียบกริบครับผม
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
อ่ะถ้าไม่ยืนนี่คือไปเลยนะ อี พี นี้นี่เล่นสองวันนะ on air ยาวสองวันเลย
เพราะว่าจะรอจนกว่าจะมีใครยืน
เออ
ไม่ก็ตาคนถัดไปเลย
ยืนนี่
เพราะไม่มีใคร
มัน action ยังไม่จบ
ก็ไม่จบก็ปล่อยมันค้างไว้ก็เล่นต่อ
ไม่ได้ action นะไม่จบไงเอาผมเสียสละยืนก่อนนะอย่ายืนนะ
เอาเอาเลยไม่ไม่
อ๋อ
เฮ้ยอย่ายืนนะคืออะไร
เอานี่ผมเสียสละให้แล้วเพื่อให้ action มันเดินต่อ
จริงเหรอ
งั้นเปลี่ยนกติกาไหมเปลี่ยนจากเป็นยืนคนสุดท้าย
เป็นทำไม
ยืนคนสุดท้ายจั่วการ์ดสามใบ
เอออะไรยืนแล้วเนี่ย ไอ้นี่ยืนนี่ถูก อ้าวจัวจัวจัว
ตอนนี้หนึ่งกับหนึ่งชนกันอยู่ใช่ปะโอเค
บัตรทำอันนี้ให้หน่อยดิ
เฮ้ยเขามีกระส่งการ์ดให้ดูด้วยอะ
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ยังไม่ถึง
การ์ดกับดักทำงานครับผิดทิศผิดทางครับถ้าผู้เล่นคนอื่นทำผิดกฎของเกมขโมยการ์ดเขาสามใบครับ โอ้ยคุณไม่อยากได้เลย
วางการ์ดกับดักก่อนหนึ่งใบปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง
ฮึบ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 อ่ะฮะ
ใช้การ์ด action ค่ะเครื่องประดับขโมยการ์ดสองใบจากผู้เล่นที่สวมเครื่องประดับมากที่สุด
เต็มเลย
หนึ่งสองสามสี่อ่ะไม่รู้ว่าสี่อ่ะขโมยขโมย
ว้ายเสียใจแย่เลย
เป็น อี พี ที่งงมากเลยตอนนี้เท่ากับพีมีการ์ดศูนย์ใบ
จั่วครับ
action ครับแอบดูการ์ดกับดักของผู้เล่นคนอื่นคนละหนึ่งใบครับขอดูหน่อย
ก็มีคนเดียว
ขอไกชาเอ้ย
ขอไกชา
ขอใช้การ์ด action นะครับจัดการพวกมันเลือกผู้เล่นคนอื่นให้เขาทิ้งการ์ดหมดมือขอเลือกเป็นพี่
เฮ้ยเฮ้ยชนะเลย
ขอบคุณครับแท็กแท็กแท็ก
เดี๋ยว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 
ยังยังเพราะว่าตาพี่พี่ก็จั่วหนึ่งผมจั่วหนึ่งมันก็มีหนึ่งใบจั่วแล้วจบครับ
ใช้การ์ด action ค่ะชื่อว่าช่างหัวแรงโน้มถ่วงจั่วการ์ดสามใบจากใต้กองการ์ดค่ะ
จั่วครับวางกับดัก
มัฟฟินไทม์
action ครับหากคุณเดาจำนวนการ์ด action บนมือของผู้เล่นคนอื่นอย่างถูกต้องขโมยการ์ดของเขาบัตรไม่มี
รู้ได้ไงเนี่ย
ถูกป่ะ
เกินอ่า
โอเคโอเคโอเค
ขอวัดเลยแล้วกันนะครับได้เวลาดวลเล่นเป่ายิงฉุบกับผู้เล่นคนอื่นและใครก็ตามที่ชนะจั่วการ์ดสามใบ
ชนะจั่วสามแต่ถ้าแพ้ก็ไม่โดน
เดี๋ยวก่อนกีตาร์ออกอะไร
ออกกระดาษ
เราออกอะไร
เดี๋ยวออกคอนให้
โอ้ยคิดหลายตลบหลายตลบ ชุบชูชุบ ชุบชูชุบ ถ้าชนะจั่วสามไงหนูต้องแพ้ถูกแล้วบอกแล้วพี่แบบยิงฉุบกากที่สุดในโลก
ฝากที่เหลือด้วยวันนี้ต้องจั่ว
ขอใช้การ์ด action ครับชื่อว่าฉันมันบ้านำการ์ดทั้งหมดกลับเข้ากองการ์ดจากนั้นสับการ์ดและเริ่มเกมใหม่ทั้งหมด
ชื่อ action เหรอ
ใช่แล้วขัดเบ้าขัดเบ้า
ใช้การ์ดเคาน์เตอร์ค่ะชื่อว่าหยุดนะไม่งั้นฉันตายหยุดการ์ด action ที่กำลังเล่นอยู่แต่คุณต้องข้าม turn ถัดไปของคุณ
action ครับหยุดการ์ดเคาน์เตอร์ที่กำลังเล่นงานอยู่เล่นอยู่แล้วเอามันขึ้นมือของคุณก็คือเอาบัตรการ์ดไปในขึ้นมือพี่
อันของพี่ยังอยู่
ยังอยู่
กลับไปสู่การ reset เล่นใหม่หมดเลย
เฮ้ยดูเดือดอ่ะทุกคนมันดูเดือดมากเลยอ่ะ
โหย buddy เราเกือบชนะแล้ว วางกับดักค่ะแล้วก็จั่วจบ turn ค่ะ
จั่วจบ turn ครับ
วางกับดักครับกระจั่ว
ขอใช้การ์ด action ครับคุณเป็นเก้าอี้ผู้เล่นทุกคนเลื่อนการ์ดกับดักทุกใบจากหน้าผู้เล่นคนก่อนมาไว้ที่ตัวเองพวกมันเป็นของคุณแล้ว
เท่ากับของพี่ดีก็จะมาอยู่กับ โอม
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ฟรึบจั่วแล้วจบครับ
วางการ์ดก่อนแล้วก็จั่วแล้วจบครับ
จั่วครับแล้วก็จบตาครับ
จั่วครับ
ขอจั่วครับจบ turn ครับผม
จั่วแล้วจบครับ
วางการ์ดกับดักหนึ่งใบจั่วแล้วจบ turn ครับ
วางการ์ดกับดักหนึ่งใบจั่วแล้วจบค่ะ
จั่วแล้วจบครับ
จั่วแล้วจบครับ
จั่วแล้วจบ
จั่วแล้วจบครับ
จั่วแล้วจบครับ
จั่วแล้วจบค่ะ
จั่วแล้วจบครับ
ใช้การ์ด action ครับผู้เล่นทุกคนที่ทานยาในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วจั่วการ์ดสองใบ
เออหนูก็กินยาเหมือนกันค่ะ
ยาอะไร
ยาคู
ยายาคู
ได้ป่ะบัดดี้
ไม่ได้
เอาเราต้องส่งเสริมกันดิ
ยาคู
ใช้การ์ด action ครับจอดรถแล้วผู้เล่นทุกคนที่ขับรถเป็นทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
อ๋ออันนี้ไปเลย
เราใช้การ์ดการบ้านเปิดการ์ดห้าใบบนเราเลือกขึ้นมือได้
จั่วแล้วจบ turn ครับ
วางการ์ดกับดักค่ะแล้วก็จั่วแล้วจบค่ะ
ของผม action ครับใช้แก๊ปเปล่าจั่วการ์ดสามใบแล้วเลือกผู้เล่นคนอื่นให้ทำตามเช่นเดียวกัน
เลือกพี่ใช่ป่ะ
เลือกนี่ครับ
เออพอมันเป็นทีมแล้วมันแบบว่ามันไม่เล่นอะไรกับใครเลยนะ
วางการ์ดกับดักครับจั่ว
วางการ์ดกับดักครับและจั่ว
เราใช้การ์ดใบนี้ครับมาวิเศษครับจั่วการ์ดสี่ใบสอง สามสี่ Muffin Time
ใช้การ์ด action ครับเหมือนกันเป๊ะทำซ้ำผลของการ์ด action ที่เล่นล่าสุดของมาวิเศษจั่วสี่ใบต้องขัดพี่บัตแล้วนะพี่บัตมัฟฟิน
ใช้การ์ด action ค่ะชื่อว่ารอก่อนแกเลือกผู้เล่นคนอื่นให้ข้าม turn ถัดไปของเขาเลือกพี่บัตค่ะข้าม turn พี่บัตไปก่อน
งั้นผมเลือก action ครับบิลลี่ล่องหนขอดูการ์ดบนมือของผู้เล่นคนอื่นได้หนึ่งคนและขอขโมยการ์ดหนึ่งใบที่คุณเลือก
พี่บัตเลยเพราะว่าเขามีสิทธิ์เราจะได้ไม่ให้เขามา
พี่บัตพี่บัตพี่บัต
ใช้ครับ
ฉันเป็นผี
หยุดการ์ด action ที่กำลังเล่นอยู่แต่ต้องทิ้งกับดักที่คุณวางไว้ทั้งหมด
โอเค
วางการ์ดกับดักครับแล้วก็จั่วถึง
ขอใช้การ์ด action ครับโดนขโมยหน้าขโมยการ์ดสองใบจากผู้เล่นคนอื่นขโมยพี่บัตครับ
combo
รัว
ไม่มีใครชอบแกหยุดการ์ด action ที่กำลังเล่นอยู่แล้วเอาการ์ดไปนั่นออกจากเกม
วางการ์ดกับดักครับและจั่วการ์ดหนึ่งใบจบ turn ครับ
ใช้การ์ด action ค่ะเดสมอนด์หมีดวงจันทร์ผู้เล่นที่บ้านอยู่ไกลที่สุดจั่วการ์ดสามใบค่ะ
Action ครับโกหกฉันมินิเกมครับบอกหนึ่งเรื่องจริงและหนึ่งเรื่องโกหกกับผู้เล่นที่ผมเลือกไม่ได้ว่าอันไหนว่าอันไหนเป็นอันไหนเรื่องเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก
ถ้าสมมุติว่าเขาบอกไม่ได้ให้ขโมยการ์ดเขาสามใบ
เมื่อเช้าผมเดินทางมาสามสิบห้านาทีเมื่อเช้าผมกินของหวานสองรอบอันไหนคือเรื่องจริงเรื่องโกหกครับ
อันหลังเรื่องจริง
โอ้จะโดนปั่น แต่น่าจะปั่นไอหมอนี้มันไม่ซื่อ
อันหลังเรื่องจริง
นี่เสียงในหัวเหรอคะ
อันหลังเรื่องจริง
ขนมหวานสองชิ้นเป็นเรื่องที่โกหกครับ
โอ้พวกนี้มันซื่อกันหมดเลยวะ
สามใบครับ
ชอบแทงสวนตัวเองวะหาย
ขอใช้การ์ดกับดักครับถ้าผู้เล่นคนอื่นหัวเราะออกมาเสียงดังขโมยเขาทันทีสามใบ
ใครหัวเราะ
นี่ด้วย
นี่ด้วย
ใช่เหรอเมื่อกี้หัวเราะเหรอ
ใช่พี่แบบ
ทั้งสามคนเลยครับ
ใช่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 
โอ้สามใบ
ตอนไหนวะ
ขโมยขโมยขโมย
ก็คือกับดักครับสลับกับหัวครับหากผู้เล่นโดนการ์ดกับดักผู้เล่นคนอื่นผลของการนั้นจะมีผลกับเขาแทนครับ
นึงนะแต่ขอดูกัน ใช้การ์ดเคาน์เตอร์ขอบคุณเหมือนกันหากคุณโดนกับดักของผู้เล่นคนอื่นผู้เล่นที่เปิดการ์ดกับดักจะได้รับผลด้วย
การ์ดกับดักทำงานครับจะกินมันจริงจริงเหรอถ้าผู้เล่นคนอื่นวางการ์ดบนมือไว้บนโต๊ะขโมยการ์ดเหล่านั้นขอครับ
ยาฮู
แรงมาก
ขอครับขอครับเห็นคาตาเลย ขอบคุณครับ
พี่ลองหงายการ์ดที่อยู่บนสุดให้หน่อยค่ะ
นี่วางกับดักซ้อนกับดักอีกเหรออย่าแตะวางการ์ดใบนี้คว่ำหน้าไว้ที่ไหนก็ได้และถ้าผู้เล่นคนอื่นหยิบขึ้นมาเขาต้องทิ้งการ์ดห้าใบอันเนี้ยมันต้องอยู่ในกับดักก่อนอยู่แล้วป่ะ
มันอยู่ในกับดักมาเมื่อกี้เพราะว่าใบจริงคือใบนี้ค่ะที่พี่ต้องได้ไป
เท่ากับว่าฉันได้ใบมาและฉันก็ต้องทิ้งห้าใบ
Action ครับตายซ้ำมันฝรั่งเลือกผู้เล่นอื่นหนึ่งคนให้ทิ้งการ์ดสามใบ คนนี้ดีกว่า
โอ้ไม่น่าหยุดการ์ด action ที่เล่นอยู่และบังคับให้ผู้เล่นคนนั้นทิ้งการ์ดสามใบ
เอามันกลับไปครับนำการ์ด action การ์ดเคาน์เตอร์หรือกับดักที่กำลังเล่นอยู่กลับมาขึ้นมือผู้เล่นอีกครั้ง
อ่าการ์ดรับคมมีดหยุดการ์ดเคาน์เตอร์ที่กำลังเล่นอยู่
งั้นก็จะต้องโดนขโมยสามอีก
สามอีกหมด
เชี่ยอะไรเนี่ย
ทิ้งครับ
ทิ้งอ่าโดนกับดักอย่าร้องไห้นะหากผู้เล่นคนอื่นบังคับให้คุณทิ้งการ์ดเขาจะต้องทิ้งการ์ดด้วยในจำนวนที่เท่ากัน
สามค่ะ
สามอ่ะสามใบการ์ด action ครับกระสุนปืนผู้เล่นทุกคนทิ้งการ์ดกับดักที่วางไว้คนละหนึ่งใบครับ
กับดักครับโง่เอ๋ยหากผู้เล่นคนอื่นถูกบังคับให้ทิ้งการ์ดให้หยิบการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือของคุณ
อันนี้อ่ะไปหนึ่งของพี่
ใช้การ์ด action นะครับ Time Machine เรียกคืนการ์ดของคุณหนึ่งใบจากกองที่ทิ้ง
เอาไปไหนดีครับ
เอาใบนี้ครับ
จั่วหนึ่งและจบ turn ครับ
อืมทำดีไหมนะ วางการ์ดกับดักหนึ่งใบครับใช้การ์ด action ครับช่วงเวลาแห่งความตายเปลี่ยนเป้าหมายของเกม Muffin Time จากสิบใบเป็นตัวเลขใดก็ได้ระหว่าง หนึ่งถึงยี่สิบ ในช่วงที่เหลือของเกมเลือกเป็นห้าใบครับ Muffin Time
การ์ดกับดักทำงานค่ะหน้าบนหน้าแปะการ์ดใบนี้ที่หน้าผากของคุณถ้าไม่มีใครพูดถึงมันเลยจนถึง turn ของเราจั่วการ์ดสองใบ
ทุกคนจั่วสอง
ทุกคนจั่วสอง
อะจ้า
เอา Muffin Time ได้เลยปะ
เฮ้ย
ใช่ Muffin Time ครับ
อ่า
อ้าวอ้าวเธอสุดท้ายแล้ว
พี่ดีผมชื่อจริงนามสกุลจริงอะไร
พิโรธโคตรใหญ่
ปฏิเสธไม่ตอบเหรอ
ไม่ใช่ยังไม่ได้ตอบเลย
ปฏิเสธใช่ไหม
ยังไม่ได้ตอบเลยเออปรเมศไง
ปฏิเสธที่จะไม่ตอบใช่ไหม
ปะเมศไม่ใช่ปรเมศ
เออปรเมศอ่ะเออปรเมศก็ก็ตอบตีไหนเออผมก็ตอบคำถามคุณแล้วอ่ะ
การ์ดกับดักทำงานครับนั่นชื่อฉันหากผู้เล่นคนอื่นพูดชื่อจริงของคุณเขาต้องทิ้งการ์ดสามใบ
เราพูดว่าปรเมศไม่ใช่เหรอ
อยู่พูดอีกรอบแล้วไง
โถพี่ดี
โถพี่ดี
อ่าตากระโดนด้วย
โดนเอา
ก็พี่พูดผิดหนูเลยแก้ให้มันถูกอ่ะจั่วแล้วจบครับ
น้องกับดักครับ action ครับไหนทายชั่วลายครับขโมยการ์ดหนึ่งใบจากผู้เล่นทุกคนที่มีจำนวนการ์ดเท่ากับผมครับก็สี่ใบครับไปไหนนี่นะ
พี่มีเอาพี่มีเต็มมือไปหมดเลย
Muffin Time ครับ
ซัดกันไปข้างครับมินิเกมครับท้าทายผู้เล่นคนอื่นมางัดข้อแข่งหรือมวยปล้ำนิ้วโป้งกับคุณถ้าผู้ชนะจั่วการ์ดสามใบเฮ้ยไม่ต้องงัดข้อดิ
อะ
ต้องงัดข้อ
มันเล่นได้สองอย่างจะเล่นอะไร
เอาหนึ่งสองสาม แพ้แล้ว โอ้ยแพ้แล้วโอ้ยแพ้แล้วตัวจั่วการ์ดสามใบ
ขอใช้การ์ด action ครับ ได้เวลาดวล เล่นเป่ายิงฉุบกับผู้เล่นคนอื่น และใครก็ตามที่ชนะจั่วการ์ดสามใบ
อ่ะนี่ไงพี่ ออกเลยออกออกออกกันไกลนะ พี่ออกกระดาษนะ มา เป่ายิงชุบ อ่า
เป่ายิงจุบเออ
มาพี่ทำแล้ว
หมอบการ์ดหนึ่งใบ การ์ดนี้บอกว่าฝากหน่อยขโมยการ์ดทั้งมือของผู้เล่นคนอื่น แล้วการ์ดทั้งมือไปให้เขาแทน
อุ้ยมาเป็นทำเลย
มัฟฟินไทม์
โอเค ใช้การ์ด action ครับ ฉันชอบรถไฟ ผู้เล่นทุกคนขโมยการ์ดทั้งมือจากผู้เล่นคนที่เล่นก่อนหน้าพวกเขา อ่ะเอาไป เอามา
ขอเคาน์เตอร์ครับ โอ้โห ไม่น่าหยุดการ์ด action ที่เล่นอยู่ และบังคับให้คนนั้นทิ้งการ์ดสามใบ แล้วก็การ์ดกับดักทำงานครับพลิกหน้ามือครับ ทันทีที่การ์ดในมือของคุณเหลือศูนย์ใบจั่วการ์ดสิบใบครับเดี๋ยวเวลาเล่นแล้ว
วางการ์ดกับดักค่ะ แล้วก็หยิบปุ๊บแบบอ่าเดี๋ยวกันนะกูงงไปหมดแล้ว
วางแผนเยอะ
วางการ์ดกับดักพูด
หยิบการ์ดหน่อยครับ
พูดกับพี่พูดกับพี่
อ๋อหยิบการ์ดให้หน่อย
การ์ดกับดัก
เป็น อี พี ที่โคตรประหลาดเลยอะ
เราเตรียมกันมาแล้ว
ความเนียนไม่มีเหลืออยู่เลยตอนเนี้ย
บ้าจริงคำพิเศษ ถ้าผู้อื่นขอร้องให้ใครทำอะไร อ๋อ ขอร้องใครก็ได้ไม่เป็นไรทำอะไรให้เขาขโมยการ์ดเขาสามใบ ทีหลังอย่าไปขออะไรเขาเยอะเออขโมยสามเลย โอเค ตาต้านะคะ ต้าจวนหนึ่ง จบ turn
พี่สวัสดี สวัสดีพี่
ไม่หวัดดีไม่หวัดยาดำ
สวัสดีครับ
พี่ดีหวัดดีอ่ะ
พี่สวัสดีเพื่อ
ไม่เมื่อกี้ผมจะใช้ผมจะใช้การ์ดที่เล่นกับกับกีตาร์ตะกี้อยู่แป๊บนึง ตายจากฉันไปหยุดการ์ด action หรือกับดักที่กำลังเล่นอยู่บังคับให้ผู้เล่นคนนั้นข้าม turn ของตัวเองเขาไปต้าต้องคืนเขา
สามใบโอเคสามใบนี้
อ่าแล้ว Muffin Time ก็หายไป
แล้วก็ข้าม turn ด้วย
พร้อมกับดักครับ action ครับ ปุ่มปริศนามินิเกมครับทอยเหรียญถ้าออกหัวให้จั่วสามใบ ถ้าออกก้อยให้ทิ้งการ์ดสามใบครับ
หัวไป
ก้อย
ก้อยทิ้งสามใบ
วางการ์ดกับดักครับ แกไม่รอดแน่ เลือกผู้เล่นที่ให้ทิ้งการ์ดเคาน์เตอร์ทั้งหมดที่มีอยู่บนมือเขา ไม่สามารถเคาน์เตอร์เขาได้ขอโทษด้วยนะ
ไม่มีเคาน์เตอร์เลยครับ
พอเล่นเป็นคู่ยิ่งเดือดกว่าเดิมป่ะ
พี่ Muffin Time อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ขอใช้การ์ด action นะครับ เครื่องบินมาแล้วให้การ์ดใบนี้กับผู้เล่นคนอื่น มันเป็นการ์ดของเขาแล้วตอนนี้
รอดไปอีกหนึ่ง turn
เฮ้ยแล้วยูมัฟฟินแทน
มัฟฟิน เออ มัฟฟินแทนด้วยมา
ขอใช้การ์ดวันนี้เล่นอันนี้ดูที่มือของผู้เล่นคนอื่น และบังคับให้เขาเล่นการ์ด action ที่คุณเลือก ขอดูมือหน่อย
อ๋อเขาจะลดการ์ด
เล่นอะไรดีนะ ว้าว ขอใช้การ์ดใบนี้มินิเกม หายใจไม่ออก กั้นหายใจใครหายใจใครกั้นได้นานที่สุดจั่วการ์ดสามใบ
เราจะพูดว่า Muffin Time ยาวๆ ใครเสียงหมดแล้วก็คือหมด ใครอยู่คนสุดท้ายคือคนชนะ
Muffin Time
เหลือใคร ยังอยู่อีกเหรอ
ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
พี่ดีเขาไม่เอาการ์ดอยู่แล้วเขามีเยอะ
อ้าวนี่คือหยุดไปแล้วเหรอ
ไม่ได้
ก็อยากรู้ไงเราทำไม
ทำท่าหมูเห็นปากเหมือนกำลังทำเสียงอยู่อ่ะ
พี่ดีเขาไปคนแรกเลยเขาไม่เอาตาจั่วสามใบใช้การ์ด action ครับชื่อว่าจัดการพวกมันเลือกผู้เล่นคนอื่นให้เขาทิ้งการ์ดหมดมือวัดทิ้งหมดมือ
กูเหรอ
จะได้เหลือน้องไว้คนเดียว
วางการ์ดกับดักหนึ่งใบค่ะใช้การ์ด action ค่ะโจมตีด้วยชีสผู้เล่นคนอื่นทุกคนทิ้งการ์ดหนึ่งใบค่ะ
โอเคทิ้งหนึ่งใบ
โจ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 
action ครับมายากลครับคุณมีเวลาสิบวิในการเลือกการ์ดหนึ่งใบเข้ากองบนมือ
เพื่อทำเพื่อ แล้วพี่ก็มีมือห้าแต่มือห้าก็จบแล้ว
มันไม่มีมือห้าตอนนี้มัน combo ไม่ได้
combo ไม่ได้พี่ใช้อะไรก็ได้อันหนึ่งใบนะขอดูในมือหน่อยดิเนี่ยก็นี่ก็มีไม่ใช้อ่ะพอดีเลย
จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วจบ turn ครับ
จบ turn
จบแล้วจบครับ
จั่วแล้วจบครับ
จั่วแล้วจบครับ
action ครับเลือกผู้เล่นคนอื่นหรือตัวคุณเองทิ้งการ์ดห้าใบครับ
เลือกเราอะ
Muffin Time ครับ
โอ้
จั่วแล้วจบ turn ครับ
จั่วหนึ่ง
จั่วครับหนึ่งใบแล้วจบ turn ครับ
วางการ์ดกับดักหนึ่งใบ
ต้องขัดพี่ดีแล้วนะพี่ดิมมาพี่ดีมาฟินถ้างั้นเหลือโอกาสสุดท้ายอยู่ที่พีแล้ว
พี่สวัสดี
อย่าอย่าไปอย่าเมื่อกี้พี่ดีวางการ์ดไปแล้วปะ
อืมไม่ได้วางถืออยู่ตลอดเวลา
แต่หนูเห็นเหมือนพี่ดีวาง
ไม่เคยวางการ์ด
แต่พี่ดีวางวางการ์ดบนโต๊ะไปแล้ววางทั้งมือเลย
วางการ์ดกับดักครับการ์ดกับดักไม่ไม่ไม่เคยวางทั้งมือครับ
หนูเห็นจริงๆว่าพี่ดีวาง
ไม่ไม่ครับหลักฐานไม่มีครับ
พี่ดีว่าหนูโกหกเหรอ
ไม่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 ได้ว่าโกหกแต่ว่าแบบหลักฐานไม่มีก็คือปักปั๊มผมไม่ได้แค่นั้นเอง
ก็ปักปั๊มผมไม่ได้ไง
ไม่ได้ว่าโกหกไง
พี่ว่าหนูปักปั๊มไงถ้าปักปั๊มก็คือความหมายว่าหนูโกหกปะการ์ดกับดักทำงานค่ะเชิญที่โรงพักถ้าผู้เล่นคนอื่นกล่าวหาว่าคุณโกหกขโมยการ์ดเขาสามใบ
เกล่าวหาไหมกล่าวหาไหม
ฉันอ่านไม่ออกเลือกที่จะไม่ได้รับผลของการ์ด action หรือกับดักที่เล่นงานอยู่
รอดเป็นหนึ่งตา
แต่ก็มัฟฟินหายไป
จัดการมันครับเลือกผู้เล่นให้ทิ้งการ์ดทั้งหมดบนมือครับ
เออ
จะบ้าเลย
ป๊อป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 ไม่มี
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
ขอวางการ์ดกับดักครับ แล้วก็
อย่าเพิ่งพี่ดี้หวัดดี
หวัดดี
ขโมยสามใบใช้การ์ดครับหวัดดีจ้าถ้าคุณพูดว่าหวัดดีกับผู้เล่นคนอื่นแล้วผู้เล่นคนอื่นตอบกลับว่าหวัดดีขโมยการ์ดเขาสามใบ Muffin Time
แล้วเขาเล่นแบบว่ากะเอาชนะเลยนะเขาเอาก่อนเข้า turn ตัวเองอ่ะโอ้ถ้าแบบนี้ชนะไปเลย
Muffin Time อ่ะทำอะไรต่อทำอะไร
ต่อทำอะไรต่อจั่วครับ
ขอใช้ก่อนก้อนหนึ่งขอเมื่อกี้ขอใช้ตามเมื่อกี้ก่อนวันละบีเลือกที่จะได้รับผลของการ์ด action หรือกับดักที่กำลังเล่นอยู่ด้วยเมื่อกี้พี่หวัดดีหวัดดีมาแล้วฮะได้กี่ใบนะสามใบ
สามใบ
ใช่
หวัดดีหวัดดีหน่อยเร็วหวัดดีหน่อยหวัดดีหน่อยหวัดดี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 จ้าหวัดดีพี่ไม่มีมารยาทเลยนะเออกินขนมด้วยอ่ะกินขนมกินขนมมีอะไรเร็วงัดมาเร็ว
แล้วพี่พูดกับหนูยัง
พูดอะไร
หวัดดี
หวัดดี
อะไรนะ
หวัดดี
จบแล้วมันจบแล้ว เราก็ยังเป็นแชมป์อยู่กันเหมือนเดิม
รายการผู้ชนะได้แก่คู่ของพี่บัสและพี่ดี้ ต้องยอมต้องยอมเขาเรียกว่างัดมาทุกอย่างแล้วนะพี่บัสนี่คือแบบว่ารู้เลยว่าเขาอยากชนะมากอะวันเนี้ย คือรู้เลยอะเมื่อกี้เริ่มใส่อารมณ์แล้วพี่ดี้เล่นไม่ได้ดั่งใจ
มันมันจริงเนาะพอเล่นปกติเราเล่นคนเดียวอะแล้วใครจะมาฟินอะเรายังช่วยกันแล้วอะแต่พอตอนนี้มันมีทีมมันยิ่งแบบดุเดือดกว่าเดิมอะ
ถามน้องๆดีกว่าเป็นไงบ้างครับวันนี้เล่นอีกแบบหนึ่ง
สนุกมากเมื่อกี้ได้แบบลองใช้การ์ดมากขึ้นได้หลายๆอย่างเพิ่มขึ้นครับ
แต่เชื่อว่าตอนนี้เล่นเป็นโปรแล้วเพราะว่า combo กับพี่ยีหรือแบบอ่านการ์ดแบบไวมากอะ
ยิ่งไว้ใจแบบไม่ไม่ต้องไปทำเหมือนเขาแบบเอาการ์ดมาดูมาดูพี่ใช้อันนี้นะใช้อันนี้
ไม่รู้ชนะ
ชนะชนะก็พูดได้เหรอ
สนุกมากครับแต่โดนพี่ดีขัดขัดห้าใบปุ๊บขัดปั๊บขัดปั๊บขัดปั๊บยังไม่ทัน
โอ้ งัดกันหนักกันจริงๆอ่ะพี่ดีแบบสุดมาก
ยังไม่ได้ขยับสักหนึ่งเลย
ก็รู้สึกสนุกมากครับได้กลับมาเล่นอีกเนาะแล้วก็ก็ยังได้แชมป์อีกครับไม่อยากขิงเยอะ
อ่ะฝากช่องทางการติดตามสักหน่อยครับ
ฝากช่องทาง TikTok ครับวรากรครับผม
ฝากช่องทางนะครับ TikTok และก็ Facebook นะครับสามชาพาเทศครับ
ฝาก TikTok ครับชายกลางครับ
โอเคค่ะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบ อี พี นี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะแล้วจริงๆอยากให้ลองคอมเมนต์กันว่าชอบไหมที่เราแบบลองมาเล่นแบบจับทีมเพราะสำหรับพวกเราอะรีวิวของพวกเราเป็นไงคะ
เล่นเป็นทีม สนุก
ชอบไหม
อืม
สนุกเนาะเพราะจับเป็นทีม
นอกที่สำคัญก็คือผู้แพ้ก็โดนผู้ชนะสั่งทำอะไรก็ได้ด้วย
เออ
รายการช้าเราอะ
ทำอะไรก็ได้ด้วย
เวลากำลังคิดอยู่พอดีเลย <laughs> นึกว่าลืมไม่ลืม
สำหรับใครที่ชื่นชอบนะอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันเนาะว่าแบบชอบแบบทีมแค่ไหนแล้วก็ถ้าใครที่เอาไปเล่นก็อย่าลืมลองเล่นตามนะคะเล่นเป็นทีมดูและยังไงก็พบกันใหม่กับกีตาร์ High School ค่ะ
บัตรไทซูครับ
ยีในสกูครับ
และพวกเรา
High School วันนี้เราไปก่อนสวัสดีคร
High School สวัสดีค่ะ
ับ
เดี๋ยวเราต้องเอาทำอะไรอ่ะ
กลับบ้านแล้วไปกลับบ้าน
ดึกแล้วกองต้องแยกแล้วค่ะ
ไม่เอา สั่งไงสั่ง
โอมากาเสะเอ
สั่งไปกินโอมากาเสะ
ท่าอะไรวะเนี่ย
ท่า Roblox ไงท่า Roblox
ตัวตัว Roblox มันเดินอย่างนี้จริงเหรอ
ใช่เราเต้นแต่กีเต้นท่าเนี้ย
ไม่เคยเล่นด้วยดิ
ไม่มันต้องแบบเดินถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเออ
นี่ไงก็เดินหน้าถอยหลัง
เออ เออ เออ
โอเค
เออ